ออกได้แก่นครนายก ปราจีนบุรีและสระแก้วนะคะ โอ้โห คือตกกันทั่วหน้าจริงๆนะคะ และวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ภาคเหนือก็มีแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง กำแพงเพชร และจังหวัดตากนะคะ ภาคกลางก็ได้แก่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทองนะคะ พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะคะ และภาคตะวันออกก็ได้แก่จังหวัดนครนายก สระแก้ว ฉะเชิงเทรานะคะ ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดค่ะ ล่าสุดวันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ ภาคเหนือมาอีกแล้ว แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย จังหวัดตากนะคะ ภาคกลางกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐมนะคะ ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ พายุฤดูร้อนนะ เกิดฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกในบางพื้นที่ ส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินบ้านเรือนและ